เขาถามว่า เราตัดชิ้นส่วนมดลูกเพื่อตรวจมะเร็ง พี่น้องดูนะ นี่แสดงว่าเป็นผู้หญิง ผู้ชายไม่มีมดลูก <laughs> ผู้ชายมีแค่ทำลูกหรอก <laughs> ไม่มีมดลูก <laughs> เขาถามว่าเราตัดชิ้นส่วนมดลูกเพื่อไปตรวจมะเร็ง หมอบอกว่าจะทำให้มีเลือดไหลออกมากะปริดกะปรอยโดยประมาณ 6 ถึง 7 วัน อย่าลืมดูหน้าจอด้วย 6 ถึง 7 วัน ถามว่าช่วงนั้นเนี่ย ช่วงที่เลือดมาด้วยสาเหตุเราตัดมดลูก เราตัดชิ้นส่วนมดลูกแค่นิดเดียว เพื่อจะตรวจโรค เขาถามว่าช่วงนั้นเนี่ย เราถือศีลอดได้ไหม นี่คือประเด็นคำถามนะครับ พี่น้องมีโอกาสแชร์ แชร์นะครับ มีโอกาสเก็บไฟก็เก็บไฟ มีโอกาสเรียนรู้ศาสนา เรียนรู้เข้าไว้นะครับ เพราะมัสอะละห์ผิดแปลกแปลกประหลาดมากมายเหลือเกินในยุคอาคิรซะมาน กรณีที่พี่น้องถามแบบนี้ แน่นอนนะครับพี่น้อง เลือดที่ออกมานั้นไม่ใช่เฮด เมื่อไม่ใช่เฮด ถือว่าเป็นเลือดอิสติฮาดะห์ เมื่อเป็นอิสติฮาดะห์ การถือศีลอดของเรายังจะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และซอฮ์ในการถือศีลอด ละหมาดก็ยังคงจะต้องทำเหมือนปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำการล้างเมื่อเข้าวักตู ปิดสนิทให้ดี ต่อเอาน้ำละหมาด และก็ละหมาด ถือว่าเป็นคนป่วยแล้ว เราจะเอาน้ำละหมาดแบบปกติ วักตูยังไม่ได้เข้า ทำก่อนรอเวลาไม่ได้ แต่ถ้าคนปกติได้ตามสบาย แต่กรณีที่พี่น้องถามนี้ คือเอาชิ้นส่วนนิดเดียวจากมดลูกเพื่อไปตรวจมะเร็ง เพราะมะเร็งมดลูกนี่มันมี มันระบาด ผู้หญิงนี่มะเร็งเยอะ มะเร็งมดลูกมั่ง มะเร็งเต้านมมั่ง มะเร็งนู่นนี่นั่นมั่ง ทีนี้ประเด็นก็คือ เลือดทำให้เลือดมากะปริดกะปรอยภายใน 6-7 วัน เลือดนั้นไม่ใช่เฮด เมื่อไม่ใช่เฮด อิบาดัตทุกอย่างยังคงต้องทำและยังทำได้เหมือนเดิม เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเฮด เฮดไม่ได้เลย เฮดนี้ สกัดกั้นอิบาดัตละหมาด สกัดกั้นอิบาดัตบวช แต่ไม่สกัดกั้นอิบาดัตซะกาต เข้าใจนะ เรามาเฮดมาประจำเดือนวันนี้ พรุ่งนี้เขาประกาศรายอแล้ว ถามว่าเราไม่ต้องออกซะกาตฟิตเราะห์หรือไง เพราะว่าเรามาเฮดน่ะ ไม่ได้เกี่ยว คนมาประจำเดือนเซาะที่จะจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ และวาญิบด้วยนะ ไม่ใช่แค่เซาะธรรมดานะ แต่ห้ามละหมาด ไม่ว่าจะฟัรดูหรือสุนัต ห้ามถือศีลอด ไม่ว่าจะฟัรดูหรือสุนัต เข้าใจนะ ทีนี้เราก็กระจ่างเลยว่า อ๋อ เลือดมาด้วยสาเหตุเป็นโรค ไม่ใช่ประจำเดือน ไม่ใช่เมนส์ ไม่ใช่ระดูของนาง แต่มันเป็นอิสติฮาดะห์ เลยฮุกุมหลักศาสนาเกี่ยวกับอิบาดัตยังคงทำได้เหมือนเดิม